แล้วก็สี่สิบ
บรรยากาศการแข่งขันเรือยาว
ไป
ชิงถ้วยพระราชทานสนาม
ฉลาม
อำเภอกุมภวาปีครับอุดรธานี บรรยากาศขอบสนาม จะพาไปชมเรือ ห้าสิบห้าฝีพาย
การตัดรอนเรือของแต่ละเที่ยวน้อยลง น้อยลง น้อยลงให้มากที่สุด
ทีมงาน
เพราะว่า
เรือสามสิบ
ตอนนี้เวลาเกือบจะ
ห้าสิบห้าแล้วก็สี่สิบฝีพาย
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้ว
ชุดประเภทเยาวชน สบายดี <laughs>
โอ้ยเขาเป็นบอลลองเอา
นี่ สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ
ผู้ใดจะเป็นลมก่อนใช่ไหม
อันนี้เขาไปชิงกัน เมื่อเขาบอกครับลำหอก
เชียร์ครับวันนี้
ที่สาม โอ้ชิงที่สามก่อน
ลมบอลล
ที่สามครับ โอ้ครับ เอาให้ได้เด้อที่สามนะ เอาให้ได้เอาให้ได้ครับครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสู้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  ยูทูบ ยูทูบ ครับขอบคุณครับ ยูทูบ ยูทูบ นี่ ทีมงาน
จะพายเที่ยวเดียวป่ะเนี่ย
สวนหงส์
จะพายเที่ยวเดียวมาคุยผม ว้าพ่อใหญ่หนอง ไปเอา
แล้วก็เพชรดำ นะครับผู้จัดการเรือครับมาพบกับทีมงานผู้จัดด้วย
มันว่าจากตีคนป่วยวะ
ไปแล้วบริเวณบรรยากาศบริเวณขอบสนาม
โค้ชมาคนละทางแล้วก็เพชรดำกาฬสินธุ์นาวา เพชรดำมายังครับ
ครับ
เพชรดำมาครับ
ประเภทห้าสิบห้าฝีพาย
แล้วก็ โค้ชมากระชังส่งตัวแทนด้วย ถ้าเที่ยวเรือจบจับฉลากล่องน้ำเลย
พ่อโคตรแฟงตัวเนี่ย สวัสดีครับวันไหน
จะได้เร็วจะได้เร็ว
สวัสดีครับ มาคนล่ะ แต่ว่ามาสองคน
สิบเจ็ด
มันมาสองคนมาเห็นถ่ายคลิปอยู่สองคนมา <laughs> สิงเที่ยวไหนเนี่ย
ที่ที่สาม
สิ่งที่สาม ครับสี่สิบ
ครับ
ครับ จัดไป
นะยังก็ได้ ไปเฮ็ดบ่
เชิญนะครับผู้ที่จะทำการแข่งขันครับผม
โอ้สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ
ก็นำเราท่านขึ้นไปปลดปล่อยเลยครับ
ทีมงานฝีพายโชคสว่าง เดินทางมาจาก จังหวัดบึงกาฬ
ครับตอนนี้ได้คู่ชิงลำดับที่สามที่สี่ประเภท
ไหวอยู่ตัว
สี่สิบทั่วไปแล้ว นะครับเจ้าย่ามณีนาวากับพรพิชิตนาวาครับมาจุดนี้ไปแล้วพี่เลย
เที่ยวได้ขยิบตาดิ นะครับ บริเวณขอบสนาม
ศูนย์เรือห้าสิบห้าบายบาย
เรือลำนี้พรวิชิตนาวา
นะครับห้าสิบห้าบายบายทีมสามสี่ พดมากระชังแล้วก็เพชรจากกาฬสินธุ์นาวาครับ
ประเภท สี่สิบฝีพายขอบสนาม
ส่งทีมงาน มาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ด้วย
อีกหนึ่งลำครับ ในนามเจ้าย่ามณีนาวา
ไม่ยากแต่เวลาประกาศผู้ใหญ่บ้านประกาศเบา
ประเภท
คุมบอปากแลนจ้ากโลด
สามสิบ สี่สิบแล้วก็ห้าสิบห้าฝีพาย
เชิญครับพี่น้องชาวเรือครับเชิญครับ เราต้องคุยกันนะครับมิฉะนั้นไม่รู้เรื่อง
เรือสอง
นายกก็ยังอยู่ท่านรองก็ยังอยู่ประธานเปิดก็ยังอยู่
เจ้าย่ามณีนาวา
นะครับ นะครับวันนี้เราจะมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน
นี่ เรือดีเรือดังของพี่น้องชาว
ห้าสิบห้าใบพาย
อำเภอกุมภวาปี
ทั่วไป
บริเวณขอบสนามครับ
มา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 
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้าจริงครับเข้าจริง
นี่ ทั้งโอเพ่นภายใน
เหลือก็ให้มันเหลือชิงชนะเลิศหนึ่งสองถ้วยพระราชทาน
ภายในจริงสองรุ่นสามสิบกับสี่สิบ
ครับ นี่
นะครับสองในสามเที่ยว
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่งเที่ยวจะมาคุยกัน
ทีมงาน สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นใจผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ จายาวณีนาวา
เรา
นี่ครับ
เอาเวลามืดค่ำ
ประเภท
ทุกสิ่งอย่างยากมากเลย
นี่เข้าชิงแล้วสามลำค่ายตาหวาน
นี่ก็ยังยากอยู่
ครับบริเวณบรรยากาศบริเวณขอบสนาม ทีมงานเจ้าย่ามณีนาวาอำเภอกุมภวาปี อุดรธานี นี่ครับ
เตมลิครับ เตมลิ
สามลำโอ้งามนะครับ
แล้วก็ดื่ม
ขอบสนาม
รับกำลังใจแล้วนำเรือของท่านไปขึ้นปล่อยเวลา
นี่เลย เจ้าย่ามณีนาวาครับประเภท
ของเป็นเที่ยวที่สาม
สามสิบสี่สิบห้าสิบห้าฝีพาย
เที่ยวเดียวทีมงานของตัวไอ้
บริเวณขอบสนาม
คุยกับ
นี่สวัสดีครับสวัสดีครับผู้จัดการใหญ่
เอาเที่ยวเดียวจบ
ลง YouTube เดี๋ยวแป๊บนึงผมจะถ่าย TikTok ด้วย อันนี้เพื่อนรอดตีนะประกาศดอกกันนี่นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กินถั่วกินถั่ว
ครับเนี่ยไม่ค่อยมันเนาะ
กินถั่วกินถั่ว ฮะ
<laughs> กินถั่วมันเนี่ยเดี๋ยวนี้นะ
สรุปจะกินมันหรือจะกินถั่ว
<laughs> กินถั่ว
วันนั้นมาบักสม
<laughs> โอเคครับ